สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหารกัน ใช่ไหมลูกดอก
ใช่ครับผมวันนี้
ในเมืองนี้จะมีประมาณหกร้านที่เราไปเจอมา
และวันนี้ร้านแรกที่เราจะไปกันก็คือร้านอะไร บรูโน่
คาเฟ่
โอเคไปกันเลย
ก็จะเป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านของเราสองคนที่สุดนะคะ จะมีตึกใหญ่ๆอันเนี้ยอยู่ข้างหลังค่ะ ก็จะมีสีแดงเยอะๆ สีเขียวหลังคาประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าค่ะ มา
อืมเมนูขึ้นชื่อของร้านนี้
จะเป็นชีสเค้ก นี่
อืมอ่าอืมน่ากินมากเลยค่ะแล้วก็มีมาการองด้วยนะคะ
หลากสี
ใช่ค่ะ
ชีสเค้กชีสชีสเค้กเนี่ย เนื้อนุ่มมาก
อืมน่าอร่อยนะเนี่ย
แล้วมันกำลังเป็นยังไงบ้างล่ะลูกดอก
อืม มาการองก็นุ่มอื้อหือตัวเนื้อเค้กเนี่ยนุ่มมากเลย แป้งเขาสั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
อืม งั้นเดี๋ยวขอแบบว่าสั่งเป็นเครื่องดื่มมาดีกว่า อ่ะ น้ำส้ม
โอเคอืม
น้ำส้ม ปั่นดีมากเลย
แล้วร้านต่อไปนี่จะเป็นร้านอะไรอะ
จะเป็นร้านซูชิที่อยู่ใกล้ๆกัน
โอเค ยังไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากเลย
โอเคไปไปยัง
งั้นเดี๋ยวงั้นเราไปร้านซูชิกันดีกว่า
รอด้วยรอด้วย
โอเคโอเคโอเค ร้านซูชินะคะก็จะตกแต่ง แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น อยู่แถวๆโรงเรียนนะคะ ใครเรียนเสร็จแล้วสามารถมากินได้เลยนะ
โอ้โหร้านเขาตกแต่งสวยนะเนี่ยโอ้ย
มีมีบอร์ดแบบนี้ด้วย เล่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้นั่นเขาตกแต่งไว้ตกแต่ง
ก็ได้ก็ได้
แหมนี่เห็นน้ำไม่ได้นะ
เอ่อ
เอาชุดที่แบบว่านิยมนิยมมา
เอาชุดสุดท้ายเลย
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยมีแต่ก้างปลาโอ้โห
อะไรของคุณลุงเขาอ่ะ อ่า
โอ้โห
อะไรเนี่ย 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 อะไรเนี่ย
โอ้โหกินอะไรของเธอเนี่ยกินดีๆสิสั่งชุดเซตให้มันดี
ก็คุณลุงเขาบอกว่ามันหายอดนิยมไม่ใช่เหรอ งั้นอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
ๆอ่าเอาไปเลยซูชิชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมขายดีที่สุดเลย
อืมอร่อยมากเลย ซูชิมีหลากหลายหน้า
โอเคปั้นสดๆเลย
อันนั้นคืออะไรหรอ
อันนี้ เป็นภูเขาไฟจำลองมา
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะ
จริงๆอร่อยดี ทำจากผัก
มีประโยชน์แฮะ
ใช่ที่นี่เขาแถมชาเขียวร้อนให้กินด้วยนะฟรี
ใช่ทุกเมนูเลย
อืม เยี่ยมมากเลยอ่ะ วัตถุดิบของที่เนี่ย สดตรงจากทะเลเลยนะ
เห็นไหมวางอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์เลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน
หรือไข่หวานอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
ก็สดๆเลยแต่ฉันก็มีภูเขาไฟอันเล็กๆสีชมพูนะ คุณเชฟคะ
ว่าไงครับ
ใช้วัตถุดิบอะไรถึงอร่อยขนาดนี้คะ
วัตถุดิบของเราส่งตรงมาจากท่าเรือเลยครับ ราคาไม่แพงครับ เชิญอุดหนุนได้นะครับ
เดี๋ยวจะมาทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ทานให้อร่อยนะครับ บรูโน่ว่าแต่ร้านต่อไปอ่ะเธอจะพาไปไหนอ่ะ
ร้านราเมง
โอเคโอเค
ฉันชักฉันชักจะงงๆแล้วสิว่าไปทางไหนเลยเนี่ย อ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะ พาไปนะ แล้วก็พอร้านร้านราเมงปุ๊บนะ เดี๋ยวฉันจะ ใช้พลังวิเศษ ในการว้าไปนะ เพราะที่เหลือมันไกลมากๆเลย
นั่นไงนั่นไงฉันเห็นแล้ว เปิดไหมน่ะ
เปิดเปิดเปิด ข้ามถนนแฮะ งั้นเอาเป็นว่านายจับมือฉันไว้นะ โอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
ว่าแต่ทำไมเชฟเขาหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะ ว่าไหม
นั่นน่ะสิเขาเป็นพี่น้องกันเปล่าเนี่ย
ฝาแฝดหรือเปล่า งั้นฉันก็
อ่ะเธอสั่งเลย
ฉันเอาข้าวผัดไข่
ของฉันขอราเมงที่หนึ่งโอเค อืมอร่อยมากเลยครับ อืม
อืม
น้ำซุปอร่อยมากเลยของที่เนี่ย
ใช่ ข้าวก็นุ่ม
โอ้ย เส้นนุ่มมากเลยครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ๆอ๋อ ลุงเปิดมา ลุงเปิดมาสามปีแล้วล่ะจ้ะ
สามปี
ใช่
โอ้โหเพิ่งเปิดเหรอครับเนี่ย อืม เขาขายดีไหมครับ
ขายไม่ค่อยดีเลยจ้ะ
ดูสิมีอยู่สกินมีกินกันอยู่สองคนเนี่ย
แต่ตอนดึกๆ คนชอบมากัน
อ๋อครับ
เพราะร้านลุงมันสว่าง
อ๋อครับทำเลดีนะเนี่ย
แสงไฟสวยไง
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่า เราไปร้านต่อไปกันดีกว่า
โอเค ต่อไปเป็นร้านอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันต้องวาร์ปแล้วนะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวฉันพาไปร้าน นี้ก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ ร้านนี้สวยมากเลยอะ
ใช่
โอ้ย
ร้านนี้สวยสวย
โอ้ยน่านั่งอ่ะร้านเขาน่านั่งมากเลยนะ
ใช่ มีสองชั้นด้วยนะ
อืม
ฉันจะคิดว่าฉันจะนั่งข้างบน
สวัสดีค่ะมาเกมกี่ท่านคะ
สองท่านค่ะ
เชิญนะคะเชิญเลือกที่นั่งเชิญเลือกที่นั่งที่นั่งได้เลยค่ะ
ตรงนี้ดีกว่า อืมฉันเอาเป็น อันนี้ดีกว่า
อ่ะกิน Sakura เค้กเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอเคค่ะ อืมของหวานที่นี่สวยงามไหมเนี่ย
ใช่ตกแต่งออกมาได้ดีมากเลย
อืมขอขอถ่ายรูปหน่อยอืม ต้องลงโซเชียลแล้ว
ฉันฉันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูเมนูเพิ่มดีกว่า อันนี้แล้วกันอ่ะ
โอเค
อร่อยมากเลย
Yummy is yummy ว้าว
อืมของฉันเป็นคุกกี้อร่อยมากเลยแหละ
นี่ร้านที่สี่อะใช่ไหมเนี่ยบรูโน่
ใช่ใช่ใช่
อืมเหลืออีกสองร้านเนี่ย
ใช่
เหลืออะไรนะคาเฟ่แมว
ใช่ใช่ที่ฉัน
กับอะไร ร้านเค้กเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันน่าจะพาไปดูเอง
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าฉันกินแค่นี้แหละ มาอิ่มเมื่อไหร่ลงมานะฉันจะรอข้างหน้า
อิ่มมากค่ะ
อิ่มไปเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค้กนิดเดียวกินคำเดียวก็หมดแล้ว
แล้วก็ร้านนั้น อยู่ใกล้ๆกันเลย
โอเคโอเคเขาขายอะไรอ่ะ
น่าจะแบบ พวก ฉันก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่ามันเป็นร้านอาหารที่ฉัน มา แล้วก็แบบถูกใจอะ ทำไมหน้าเขาเหมือนกัน
อืม
ช่างมันเถอะ อืมเดี๋ยวฉันเอาเป็นอันถูกๆดีกว่า อันนี้จะถูกสุดแล้วมั้ง ฉันเอา
โอเคโอเคอันนี้แหละ
โอเคฉันเอาอันนี้แล้วกันนะ
อือหือเป็นอาหารเซตอือหือ
ใช่ใส่อร่อยมากเลยงอมมอมอมอม
อื มไก่ย่างเขา
หมูนิ่มชะมัดเลย
ย่างหอมมากเลย หอมมากเลยอ่ะหืมหอมเตาถ่านเลยอ่ะหืมย่างสดสดร้อนๆเลยอ่ะ
หืมมีคนกินสี่คนนะเนี่ย
อืมบรรยากาศร้านก็ดีอ่ะเนี่ย
ใช่
โอ้ย จะอิ่มแล้วเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
คุณลุงคะ ไปเอาหมูมาจากไหนเหรอคะ
หมูเราส่งตรงจากฟาร์มเลยจ้ะเลี้ยงแบบออร์แกนิกเลยจ้ะ
อ่าแบบนี้นี่เอง
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเคไว้มาอุดหนุนกันใหม่เนาะ บรูโน่บรูโน่รอด้วยสิโอ้โห ไปไหนต่อเนี่ยร้านไหนต่อเนี่ย
คาเฟ่แมว
โอเค ไปกัน
มันอยู่ไกลฉันเลยต้องว้าร์ปอะเข้าใจไหม
ฉัน ฉันขอกินไอติมแล้วกันนะเริ่มอิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ว่าไอติมเขาจะมีรสอะไรบ้างนะ
โอ้โห ร้านตกแต่งตัวแมวเลยโอ้โห
โอ้โห
แมว
แมวเยอะมาก
โอ้โหคนรักแมวต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
งั้น ฉันกินไอติมดีกว่า
โอเค ผมโอ้ยเนี่ยไอติมตกแต่งเป็นรูปแมวด้วยอือหือ
อืมไอติมอร่อยมากเลย
โอ้ยดูกาแฟของฉันสิอืม
โหย แก้วรูปแมว
ใช่อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม หมดยังไง
อืมหมดแล้วแหละ อร่อยมากเลยงั้นเดี๋ยว งั้นฉัน งั้นเดี๋ยวฉันอะมามายืนรอนายตรงนี้แล้วกัน
โอเคกลับกันหรือยังอ่ะ
กลับกันแล้วล่ะ
โอเคโอเค
วันนี้ก็จบไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายโชคดี